แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการคนละครึ่ง สิ้นสุดธันวาคมนี้แล้วนะคะ อย่าลืมใช้เงินคลังยันยังไม่มีแผนขยายเวลาโครงการคนละครึ่งนะคะ ท่านจะต้องใช้ให้หมดภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อย่าลืมใช้เงินกระทรวงการคลังยันยังไม่มีแผนขยายเวลาโครงการคนละครึ่งเฟสสามออกไปอีก ย้ำสิ้นสุดโครงการเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น นายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังยังไม่มีแผนที่จะยืดระยะเวลาการใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟสสามออกไป แม้ว่ายอดการใช้จ่ายของผู้มีสิทธิ์ในโครงการจะไม่มีวงจะไม่เต็มวงเงินที่รัฐบาลออกให้โดยโครงการนี้จะสิ้นสุดในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ฉะนั้นผู้มีสิทธิ์ที่เหลือวงเงินอยู่จำนวนมากควรทยอยใช้สิทธิ์ก่อนสิ้นสุดโครงการ ทั้งนี้ในระยะแรกของการใช้จ่ายในโครงการนี้ หรือในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงที่โควิดยังแพร่ระบาดอยู่มาก ทำให้การใช้จ่ายในโครงการนี้อาจจะไม่คึกคัก แต่กระทรวงการคลังได้ให้ระยะเวลาการใช้จ่ายในโครงการนี้ยาวถึงสิ้นปี เชื่อว่าผู้มีสิทธิ์จะทยอยใช้สิทธิ์จนครบ นอกจากนี้กระทรวงการคลังไม่ปรับรูปแบบโครงการเพื่อเร่งให้เกิดการใช้จ่ายดังกล่าวเช่น การปรับให้โครงการมีการใช้จ่ายเหมือนกันกับโครงการเราชนะ ที่ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้จ่ายได้เต็มวงเงิน เนื่องจากการใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งนั้นจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไข ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดคือต้องมีการใช้จ่ายคนละครึ่งระหว่างรัฐบาลกับผู้มีสิทธิ์ โดยเงื่อนไขการใช้เงินผ่านสิทธิ์คนละครึ่งคือผู้มีสิทธิ์จะใช้เงินรัฐได้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อวันนะคะ รวมวงเงินที่รัฐบาลให้ประชาชนใช้จ่ายต่อรายไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ โครงการคนละครึ่งเฟสสามมีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน ยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า ล้านราย จากผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านราย โดยมียอดการใช้จ่ายสะสมรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท แบ่งเป็นประชาชนจ่ายสะสม แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปด ล้านบาท และรัฐร่วมจ่ายสะสม แปดหมื่นห้าพันสิบสอง ล้านบาทนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ อย่าลืมใช้เงินโครงการคนละครึ่งสิ้นสุดเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ